ความจริงทุกคนเรื่องกิเลสและธรรมมันมีประจำอยู่ในจิตในใจทั้งนั้น ไม่ใช่ว่ามันไม่มีแต่เท่าว่า พวกเราเองไม่ฉลาด ไม่สามารถที่จะพินิจพิจารณา ให้สิ่งที่มีอยู่เกิดประโยชน์แก่ใจของตัวเหมือนคนที่โง่ ไม่ฉลาด ถึงอยู่ในป่าในดงต้นไม้จะมากไม้หลายหลวงขนาดไหนเขาก็ไม่ เอาไม้ไปทำประโยชน์เป็นบ้านเป็นเรือนของเขา ถึงฝนตกแดดออกก็ไม่มีที่พึ่งที่อาศัย ไม่ใช่ว่าต้นไม้ไม่มี มีอยู่แต่เขาไม่มีปัญญา ไม่มีความขยันหมั่นเพียรที่จะนำมาก่อประโยชน์ ปลูกบ้านปลูกช่องของเขา ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันความจริงมันมีอยู่ทุกรูปทุกนามทุกผู้ทุกคน เพราะธรรมนั้น พูดสั้นๆสรุปเรื่องก็คือรูปธรรมนามธรรม รูปธรรมนั้นหมายถึงรูปทั่วไป ที่เรามองเห็นด้วยตา นามธรรมนั้น เป็นของละเอียดเข้าไปไม่สามารถที่จะมองเห็นด้วยตา แต่ถ้าว่าทราบจากใจ คือเวทนาความสุขความทุกข์เฉยๆของใจ สัญญาความจำได้หมายรู้ต่างๆสังขารความปรุงความคิดภายในจิตในใจ วิญญาณ ความรู้จากตาจากหูจากจมูกลิ้น นี่มันมีกันทุกคน ไม่ใช่ไม่มี เรียกว่านามธรรม รูปธรรมก็มีนามธรรมก็มีสิ่งเหล่านี้แหละ ทำให้จิตใจของเราเศร้าหมองจิตใจของเราเร่าร้อนจิตใจของเราสงบเยือกเย็น ถ้าหากผู้ฉลาดพินิจพิจารณานำสิ่งเหล่านี้มาพินิจพิจารณา สอนกายวาจาและจิตของตน ให้เกิดเหตุเกิดผลเกิดสุขเกิดสบาย รู้แจ้งเห็นจริงตามเรื่องของมัน แล้วสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่มารบกวน ให้จิตใจเร่าร้อนลุ่มหลง แต่พวกเราไม่เป็นอย่างนั้น ไม่ได้พินิจพิจารณาตามเป็นจริงของมัน เห็นจึงเกิดความลุ่มหลงเพลิดเพลิน หรือเร่าร้อนต่างๆเพราะไม่มีสติไม่มีปัญญาพิจารณา เอาธรรมะจากสิ่งที่ตัวเห็น เลยมีแต่เรื่องชอบ ไม่ชอบเกิดขึ้นชอบก็เกิดทุกข์ไม่ชอบก็เกิดทุกข์ นำทุกข์มาให้ทั้งทั้งสองด้าน ถ้าเราคิดเราพิจารณาเป็นอาจเป็นธรรม รูปธรรมที่เราเห็นอย่างพระพุทธเจ้าหรือสาวกท่านเห็นรูปที่เราเคยเห็น อยู่เหมือนกันนี่แหละ นำไปพินิจพิจารณาอย่างคนแก่คนเจ็บคนตายสมณะ ท่านนำไปพิจารณาสอนใจของท่าน วันคืนเดือนปีผ่านไป ความแก่มันก็เกิด ขึ้นทุกวันทุกเวลาไล่ตามมาทุก วินาที ความแก่นี้ไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงหนีได้ เราก็จะเหมือนกันกับคนแก่ที่เรามองเห็น ถ้าหากเราไม่ตายไปเราจะต้องแก่อย่างนี้ ความแก่นี้ไม่เป็นที่ปรารถนาไม่เป็นที่พอใจถึงรูปนั้นจะสวยงามขนาดไหนเมื่อแก่มา ก็หายไปความสวยงามต่างๆแล้วความที่จะมีกำลังวังชามี ความดีความเด่น คนแก่เป็นไปไม่ได้ กำลังจะลดน้อยถอยไปทุกระยะทุกเวลา จะนั่งจะเดินจะไปมาที่ไหนหยิบยกอะไรรู้สึกลำบากนี่คือความแก่ แล้วเมื่อมีเกิด ความแก่นี้ก็จะต้องมีทุกรูปทุกนามทุกสัตว์ทุกบุคคล ความแก่นี้ให้สุขหรือให้ทุกข์อย่างไร เมื่อเรายังติดใจในการเกิดความแก่นี้ก็หนีไม่ได้จะต้องมา แก่มาตายกันเรื่อยๆไปเพราะเกิดเป็นต้นเหตุ ที่จะให้แก่ให้เจ็บให้ตาย ท่านพิจารณาสอนจิตของท่านอย่างนั้นท่านก็เลยเกิดสลดใจ ไม่ยินดีที่จะเกิดอีก วิธีที่ไม่เกิดจะทำอย่างไรท่านศึกษาภายใน จิตใจของท่าน ความเกิดนั้นเกิดมาจากอะไร ท่านพิจารณาดูภายใน ความเกิดนี้ต้องมี เหตุให้เกิดถึงเกิดได้ถ้าไม่มีเหตุเกิดไม่ได้ ความเกิดจะดับก็มีเหตุอีกเหมือนกัน มันจึงจะดับไปได้ เทียบง่ายๆเหมือนพืชพันธุ์ต่างๆถ้าหากเราไม่ฆ่าไม่เผา พันธุ์นั้น เอาไปปลูกที่ไหนมันก็เกิดได้ อย่างสะดวกสบายไม่ว่าพันธุ์ต้นไม้หรือพันธุ์ผักต่างๆถ้าเขาไปนึ่งไปเผา ไปต้มให้สุก พืชพันธุ์นั้นถึงจะมีอยู่ก็ตามมันก็ตายไปแล้วจะไปหว่านที่ไหนปลูกที่ไหนไม่สามารถที่จะ ผลิดอกออกผลได้ นี่คือ ยางภายในของมันตาย ความเกิดของพวกเราท่าน ก็เหมือนกัน มันเกิดมาจากอะไร พระพุทธเจ้าก็เคยแนะสอนตามตำรับตำราความเกิดมาจากภพ ชาติมาจากภพ ภพมาจากอะไร ภพมาจาก ตัณหา อุปาทาน ไม่ใช่มาจากที่อื่น ความลุ่มหลงของจิตของใจที่พิจารณาอะไรยังติดข้องชอบพอ ไม่มีการเบื่อหน่ายคลายกำหนัดยังยินดีพอใจจะเป็นมนุษย์ทุกข์ยากลำบากขนาดไหนก็ยังยินดีในชีวิต ของตัวยังชอบใจ ไม่อยากจะประพฤติปฏิบัติทำลายจิตใจของตัวนั่นแหละ เชื่อของภพ คือความพอใจความติดใจ ภพจะเกิดได้ก็เพราะตัณหาความอยาก ท่านจึงให้ชำระสะสาง เมื่อเห็นรูปพิจารณา ถึงเรื่องความแก่ จิตใจของเราที่เคยกังวลลุ่มหลงเพลิดเพลินไปในเรื่องต่างๆมันก็ค่อยจางไปเบาไป เพราะเราไม่ได้พินิจพิจารณาอย่างนั้นจึงติดใจกำหนัดยินดีกัน ว่าคนนั้นสวยคนนี้งาม ต่างๆนานาอยากจะได้มาเป็นแฟน อยากจะได้มาเป็นคู่หัวผัวเมียกันนี่คือจิตใจพวกเราท่านไม่พิจารณาอรรถธรรม ถ้าพิจารณาอรรถธรรมแล้ว รูปก็สักแต่ว่ารูปรูปเขาไม่รู้จักอะไรไม่ว่ารูปหญิงรูปชาย หากไม่มีจิตใจอยู่ภายในแล้วจะเอาไปฝังไปเผาไปทิ้งที่ไหนไม่เคยก่อกวน เกี่ยวข้องในกามตัณหา ไม่เคยกังวลวุ่นวายอะไรทางนั้นเรื่องของรูป เป็นเหมือนกันไม่ว่ารูปสัตว์รูปบุคคล มันเป็นความจริงของมันอย่างนั้นแต่ใจของพวกเราท่านมันลุ่มหลงเพราะไม่ชำระสาสางเพราะที่นี้พิจารณาไม่ได้ทำนำธรรมะ มาสอนใจตัว ถ้าพิจารณา เข้าไปในเรื่องของธรรมะ ใจจะเห็นจริงประจักษ์ แล้วจะแก้ไขความติดข้อง เพลิดเพลินเศร้าหมองต่างๆให้ตกออกไป เพราะรูปเราอย่างไรรูปเขาก็อย่างนั้นความแก่ มันแก่เข้ามาทุกวัน เราจะทำดีทำชั่ว วันเวลาไม่เคยคอยท่าใครมีแต่ หมดเรื่อยไป ผ่านเรื่อยไป ไม่เคย คอยคนหรือคอยสัตว์ ความแก่ที่มีประจำธาตุขันธ์ก็ทำนองเดียวกันกับวันเวลา คือวันเวลาผ่านไปความแก่ก็ มีเรื่อยไปอย่างนั้นผลที่สุดก็ถึงจุด คือความตาย ส่วนความเจ็บนั้น มันเกิดขึ้นเป็นขั้นเป็นตอน เจ็บเกิดขึ้นจากเรามีรูป มีกาย จากความยึดถือของจิตของใจ โรคภัยนั้นถ้าหากไม่มีที่อาศัย ไม่มีที่เกาะมันก็ไม่มีที่เกิด ฉะนั้นกายของเราจึงเป็นก้อน หรือเป็นโรคอันหนึ่ง ซึ่งทำให้โรคต่างๆเข้ามาอาศัย เกิดเจ็บปวด เหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวต่างๆโรคอาศัยได้เพราะเรามีกาย ถ้าเราไม่มีเกิดไม่มีกายโรคส่วนนี้จะมีมาไหม ความทุกข์ยากลำบากเจ็บปวดเหน็ดเหนื่อย เมื่อยหิวต่างๆมันมาจากความเกิดทั้งนั้นความเกิดพระพุทธเจ้าจึงว่าเป็นทุกข์ ชาติปิทุกขา ความเกิดเป็นต้นตอสำคัญที่จะให้พวกเรา ได้รับทุกข์ต่างๆความเจ็บความตายก็มาจากความเกิดโรคภัยต่างๆก็มาจากความเกิด ถ้าชำระความเกิดได้ พยายามใช้ตปะคือความเพียร คือธรรมะแผดเผาจิตใจของเรา ให้หายจากความอยากคือตัณหา ความเกิด มันก็ตกไปหมดไป จะทุกข์จะลำบากก็แต่ชาติปัจจุบัน คือยังไม่ ตายเท่านั้นเมื่อตายแล้ว เราจะเกิดอีกไหมก็ทราบดีจากการประพฤติปฏิบัติของตัว ข้าวที่นึ่งสุกแล้วจะไปหว่านที่ไหน มันจะเกิดอีกไหม คนที่เคยรู้จักเรื่องของข้าวหรือเรื่องของพืชพันธุ์ต่างๆถ้าเขาทำสุกแล้ว เขาก็เชื่อมั่นว่าไปทิ้งที่ไหนก็ไม่มีวันเวลาที่จะเกิดงอกหน่อต่อใบขึ้นอีกได้ ฉันใดจิตใจ เมื่อถูกตะปะ ถูกธรรมะเข้าแผดเผาที่นี้พิจารณา ภายในจริงจังก็ทำนองนั้น ไม่มีอะไรที่จะสงสัยว่าภพชาติต่อไปจะมีหรือไม่ เพราะท่านชำระจิตใจของท่าน ถึงขั้นบริสุทธิ์ ทราบจากตัวเอง ว่าบริสุทธิ์ ไม่มีอะไรที่จะไป ก่อภพก่อชาติอีกต่อไป นี่คือใจที่บริสุทธิ์ ฉะนั้นพวกเราท่าน ถึงจะมีรูปร่างกายจิตใจเหมือนกันกับพระพุทธเจ้าหรือสาวก ก็ยังเป็นคนโง่เง่าเตาตุน ไม่สามารถที่จะนำธรรมะที่พระพุทธเจ้า หรือพระสาวกทั่วไปได้รับความสุขความเยือกเย็น ในจิตในใจมาประดับประดาตัวเอง ด้วยความโง่ความไม่ฉลาด ถึงจะมีธรรมะทั่วโลกทั่วสงสารก็ไม่ ได้นำธรรมะ มาเป็นประโยชน์แก่ตัวเหมือนคน ที่อยู่ในป่าแต่ไม่มีความฉลาดที่จะนำไม้ส่วนนั้นมาทำบ้านช่องของตัว ให้อยู่ให้อาศัยพอฝนตกมาก็เดือดร้อนแดดมาก็แผดเผา เพราะไม่มีอะไรที่จะกำบังปิดกั้น สิ่งเหล่านั้น ให้กายได้รับความสุขความสบาย เราทั้งหลายก็ทำนองนั้น ถึงจะเกิดในโลกที่มีธรรมะก็ไม่ได้พิจารณาธรรมะใจจึงสายแสเกิดกิเลสตัณหาเพราะไม่มีปัญญาที่จะแก้ไข ฉะนั้นจงพิจารณาเรื่องรูป ให้เป็นธรรมให้เป็นรูปธรรมจริงจัง การพิจารณาแก้ไขใจของตนนั้น ก็ตามระยะเวลาที่กิเลสตัณหา ที่ใจเกี่ยวข้อง เมื่อใจเกิดกำหนัดยินดีเพลิดเพลินในกามอารมณ์ต่างๆพิจารณารูปตามเป็นจริงของมันเป็น จะพิจารณาให้เป็นอนิจจังหรืออสุภะอสุภังคือความไม่สวยไม่งามก็ได้ เพราะมันประจักษ์สิ่งเหล่านี้มันมีจริงไม่ใช่เราคิดขึ้น กล่าวตู มันเป็นความจริงอย่างนั้น รูปของเราทุกท่าน มันไม่มีความจีรังยั่งยืน เกิดมาแล้วแปรปรวน ไปตามเรื่องของมัน เราเองก็พอทราบพอเห็นจะดูตัวเองหรือคนอื่นดูได้ ถ้าดูเป็นธรรมะ ใจจะหายจากการคิดปรุงติดข้องในกิเลสตัณหา เพราะรูปเป็นอนิจจัง บอกไม่ได้บังคับไม่ฟัง จะเป็นไปตามหน้าที่ของมันเรื่อยไป ไม่ว่ารูป ในอดีตหรือปัจจุบันอนาคตมันเหมือนกันหมดไม่มีอะไรที่จะสงสัย พิจารณาให้เข้าถึงใจแล้วมันจะหายข้องจิตคิดปรุงต่างๆนอกจากนั้นจะพิจารณาให้เป็น ความสกปรกอสุภะอสุภังความไม่สวยงามมันก็พอพิจารณาได้ เพราะร่างกายของเราก็ดีของคนอื่นก็ดี พูดง่ายๆ มันเป็นของสกปรกก้อนสกปรก อะไรที่ตกหล่นออกมา รั่วไหลออกมาจากร่างกายเป็นของสกปรกทั้งนั้น ของอื่นที่สวยสดงดงามมาประดับประดาเข้าเช่นเสื้อผ้าต่างๆแต่ก่อนที่ยังไม่ได้เอามาเกี่ยวข้องกับกาย รูปร่างของมันก็สวยงามน่าดูพอมาเกี่ยวข้องกับกายนานเข้าเศร้าหมองมีกลิ่นเหม็น เพราะกายของเรามันสกปรก ตกออกมาจากปากตกออกมาจากจมูก ก็ล้วนแต่ของสกปรก ตกออกจากที่ไหนมีแต่ของสกปรกทั้งนั้น เพราะภายในกายของเราทั่วไปสกปรก ไม่มีอะไรสวยงามน่าดู แต่เราก็หลงว่ามันสวยมันงามอย่างนั้นอย่างนี้เพราะไม่ได้คลี่คลายพิจารณาดู ทางธรรมะท่านจึง ให้พิจารณาตามเป็นจริงของมันแยกแยะออก ใจมันจะไปกำหนัด ยินดีเพลิดเพลินลุ่มหลงทำไม เรายินดีของสกปรกเราก็ไม่ใช่สัตว์ที่ชอบของสกปรก ทำไมเราถึงไปชอบของสกปรกอย่างนั้น ไม่ใช่แมลงวันหรือพวกหนอนนี่ สอนจิตใจของตัว ถ้ายินดี ในรูปติดข้องในรูปกำหนัดในรูปต้องพิจารณาดูให้ทั่วถึง มันยินดีในที่ไหน ในหนังหรือในเนื้อหรือในเอ็นกระดูก ใส่พุงภายในพิจารณาเข้าไปให้มันเห็น ยกออกมาแยกออกมา กลับข้างนอกคือหนังเข้าไปข้างในกลับใส่พุงออกมาข้างนอก จะเป็นอย่างไรคนที่เราติดใจ ยินดีกำหนัด จะไปจูบไปกอดได้ไหม มันสกปรกอย่างนั้นความจริงของมัน ไม่ใช่ของสวยของงามและรูปอันนี้ก้อนอันนี้ ก็ก้อนทุกข์ ตะเกียกตะกายอยู่ตลอดเวลาถึงอยู่ได้ ไม่มีความสุขความสบายเลย โดยอำนาจอิริยาบถ ปิดบังเอาไว้ทุกข์จึงไม่ส่อแสดงให้เห็นประจักษ์ชัดเจน พอนั่งเหน็ดเหนื่อยก็ไปเดินเสียนอนเสีย พอนอนเหนื่อยก็ลุกขึ้นมาเดินเสียพอหิว ก็ไปทานเสีย กระหายก็ไปทานเสีย แต่ก็ไปเดียวเดียว ก็หิวอีกอยากอีก ทุกข์อีก มันเป็นอยู่อย่างนี้ เรื่องของทุกข์ มันเป็นก้อนทุกข์จริงๆจังๆแต่เราไม่ได้พิจารณาว่ามันเป็นทุกข์ เห็นว่ามันสุขมันสบายอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้พิจารณาตามความจริงของมันจึงไม่เบื่อหน่าย จึงไม่ยินดี ที่จะชำระสะสางจิตใจของตน การไม่ชำระสะสางจิตใจของตน จะต้องเกิดกังวลวุ่นวาย มัวเมาลุ่มหลงเรื่อยไปถ้าชำระใจของตน ให้หมดจากความกังวลวุ่นวายด้วยธรรมะคือพิจารณาให้เห็นตามเป็นจริง ถึงรูปจะยังอยู่แต่เราไม่หลงไปตามรูปเสียงจะมีอยู่แต่เราไม่หลงไปตามเสียง มันสุขมันสบาย เพราะไม่มีอะไรที่จะมายั่วยุจิตใจให้ลุ่มหลงให้ติดข้อง จิตสะอาดจิตผ่องใส จิตเบิกบาน ไม่หุบเหี่ยว การฝึกจิตฝึกใจ ไม่มีโอกาส เวลาถ้าหากเราไม่ทำ เพราะกิเลสตัณหามันจะต้อง นำความขัดข้องมาให้ตลอดเวลา เดี๋ยวดึกแล้วเดี๋ยว ร้อนเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ เลยไม่มีโอกาสเวลาให้ เพราะมันกลัวเราจะหนีจากมันไปเรื่องกิเลสตัณหามันเคยเป็นเจ้าเป็นจอมของจิตของใจเคยขี่หลังนั่งนั่งคอเรามา ไม่ทราบว่ากี่กับกี่กันมันจึงไม่ให้โอกาสเวลาประพฤติปฏิบัติ ถ้าเราไปเชื่อ เรื่องของมันที่ยั่วยุ เราก็เลยจะตกเป็นทาสของมันเรื่อยไป ถึงอย่างไรชาตินี้เราจะต้องแก้ไขเราจะต้องต่อสู้ ตายก็ขอให้ตายในการประพฤติปฏิบัติ ในการกำจัดกิเลสตัณหา อย่าให้เป็นโมฆะของบุคคล เมื่อเราตั้งจิตตั้งใจอย่างนี้หน้าที่ประพฤติปฏิบัติจะเดินจงกรมนั่งสมาธิ ภาวนาชำระจิตใจมันมี พอโอกาส อื่นที่เราไปพูดไปคุยไปเล่นไปเพลิน มันมีได้ แต่การจะชำระสาสางจิตใจทำไมมันจะมีไม่ได้ มันก็มีเหมือนกันถ้าเราถือว่าการชำระจิตใจเป็นหน้าที่ของเราเป็นเรื่องจำเป็น ไม่ใช่เรื่อง ไม่จำเป็น เรื่องนอก ที่หามา สู่ครอบครัว มาสู่กายของตัวยังถือว่าจำเป็น กายไม่มีที่อยู่ที่อาศัยกายไม่มีเครื่องนุ่งเครื่องห่ม ทุกข์ขนาดไหนลำบากขนาดไหนกายไม่มีอาหาร ก่อกวน เกิดความหิวความรำคาญขนาดไหนเราพอทราบได้ แต่เรื่องของใจเรามองข้ามไม่ได้พินิจพิจารณาว่า ใจของเรามีที่พึ่งที่อาศัยหรือยังใจของเรามีอาหารหรือไม่ อาหารที่ใจเรา กินเป็นพิษเป็นภัยหรืออาหารที่ใจเรา กินเราทานนั้น เป็นผลเป็นประโยชน์ไม่ได้คิด ไม่ได้สอนจิตของตัว จิตจึงลุ่มจึงหลงจึงเพลิดจึงเพลินอยู่เรื่อยไปเพราะเชื่อเรื่องของใจ คิดอันนั้นอ่านอันนี้ พอคิดได้แต่จะมาคิดเรื่องอาจเรื่องธรรมที่จะชำระตัวของตัวไม่ยอมคิด ไม่ยอมรักษา โรคกิเลสตัณหาให้หายไป ใจจึงเกิดโลภเกิดโกรธเกิดหลงอยู่เรื่อยมา ไม่มีโอกาสเวลา ที่จะสงบระงับ ฉะนั้นพวกเราท่านจงพากัน ขวนขวายพินิจพิจารณาชำระใจของตน ใจ ถ้าชำระได้แล้ว เป็นของประเสริฐของวิเศษ ยิ่งกว่าสิ่งทั่วไป ไม่มีอะไรที่จะสุขจะสบายจะมีคุณค่าเท่ากัน เท่ากับการชำระจิตใจของตัวผู้ที่ชำระจิตใจได้ จิตใจผ่องใสจิตใจสบายจิตใจหมด ความกังวลวุ่นวายหมดกิเลสตัณหา เป็นของที่มีคุณค่ามาก คนที่มีเงินนับหมื่นนับแสนล้าน จะไปซื้อ จิตใจที่สะอาดผ่องใสที่หมดจดหมดกิเลสอย่างนั้น ไม่มีวันเวลาที่จะซื้อได้ ไม่มีใครที่จะขายให้หรือขายให้ เขาก็เอาไปไม่ได้เพราะเป็นสมบัติภายใน ดังนั้นการชำระใจจึงเป็นหน้าที่ของเราทุกคนอย่ามองข้าม ฝึกฝนอบรมจิตใจของตน ให้สงบให้ระงับ ด้วยอุบายปัญญาที่นี้พิจารณาให้เข้าถึงความเป็นจริงของมัน